สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับ น่าจะยังคง sideway นะครับ ยังคง พยายามที่จะเข้ากลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับสำหรับ SET ทีนี้เราจะเข้าไปสแกนหุ้นก่อนที่ตลาดจะเปิดกันนะครับ เข้าไปตามเมนูสแกนเนอร์แล้วก็เข้าไปที่เราตั้งค่ากันเอาไว้นะครับ ก็ให้เห็นว่าตั้งค่าเราอะไรเอาไว้ ท่านก็สามารถ capture หน้าจอเป็นจังหวะนี้นะครับ เราก็ เข้าไปทำการตั้งค่าตามจังหวะ แล้วก็ แล้วก็ run screen นะครับ ก็จะได้มา สี่ ตัวนะครับ ในเช้าวันนี้ที่พอที่จะเก็งกำไรได้นะครับ เราก็ใส่ indicator ที่มีประจำนะครับ แล้วก็มาไล่ดูกันนะครับ โดยตัวแรกนั้นก็คือตัว NEX นะครับ NEX เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดู จังหวะของ NEX เนี่ยเขาเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ดูจากแนวโน้มใดครับ ดูจาก การขึ้นไปของ ของเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามาเจอ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression สิ่งที่เขาทำเขาจะผลักราคาตรงไปตรงข้าม เมื่อขึ้นมาสูงสุดแล้ว นะครับเขาก็จะเจอ Bollinger Band และ Linear Regression แล้วเขาก็จะผลักราคาลงมาต่ำสุดแล้ว แล้วเขาก็จะเจอ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression เขาก็จะค่อยๆผลักราคาขึ้นไปสูงสุด ใช้เวลานะครับในการที่ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ในจังหวะนี้นะครับท่านนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะที่จะต้องเข้าช้อนตอนนี้และเป็นโอกาสอันดีก็คือ ราคา ปัจจุบันก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาทนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาท แล้วโอกาสที่เขาจะทำการทำกำไรขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก บาทนั้นก็ในเป็นเป็นเป็นของวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะทำไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก บาท แล้วก็ ค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปเรื่อยๆ ภายใน สอง อาทิตย์นะครับ นี่ก็ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ นี้ก็ประมาณ สอง อาทิตย์ จะประมาณ สอง อาทิตย์ สอง วีค เพื่อกลับไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า บาทก็จะมาที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ นี่คือ จังหวะที่เก็งกำไรสำหรับ NEX นะครับ แล้วถามว่าเอา NEX มันจะไซด์เวย์ขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ เมื่อวาน SET ติดลบนะครับ แต่ NEX เขายังคงพุ่งทะลุขึ้นไป เพราะอะไรครับ มีวอลลุ่มเข้านะครับ เมื่อวาน NEX นะครับ ที่ สามสิบเอ็ จุดสามหก million RSI กำลังชี้ขึ้นไปยืนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ MACD ยืนอยู่เหนือเส้น Signal ยืนอยู่เหนือเส้น Zero เป็นโอกาสอันดีที่บอกว่า next การบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วราคาจะค่อยๆเลือกข้าง ขึ้นไปนะครับ นี่คือจังหวะและโอกาสที่จะทำกำไรสำหรับ next นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า indicator ทุกอย่างเปิดโอกาสว่าเป็นจังหวะขาขึ้นไป เพราะนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่สองนั่นคือการกันกุลนะครับ จังหวะเช่นเดียวกันนะครับ กันกุลราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง บาทนะครับ วันนี้กันกุลนะครับย่อลงมาเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ แต่ ยังคงมีโอกาส ขึ้นได้ต่อถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป ตัวนี้เราจะต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี เพราะยังคง sideway up ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ จะชี้ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นสัญญาณอันดีที่เขาอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งมีโอกาสจะดีดกลับขึ้นไป นะครับ ก็รอแค่ volume เข้านะครับ เมื่อวานนี้ volume ไม่เข้าเพราะว่าเซ็ต ราคาย่อนะครับ ถ้าวันนี้ volume เข้าเซ็ตราคาขึ้นนะครับ มากกว่า แปดจุดหนึ่งเก้า million แล้วก็ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณสาม week นะครับ หนึ่ง สอง สาม ราคาจะไปสูงสุดที่สองบาทสามสิบห้า สตางค์สำหรับกันกุลนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับ ก็คือเป็นแนวรับที่เรา ควรจะเข้าช้อนนะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วการบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band ก็บ่งบอกให้ราคาเลือกข้าง ซึ่งเขาเลือกข้างขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับท่านนักลงทุนครับ จับตาดูกันต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ สาม นั่นคือ AP นะครับ AP หลังจากที่ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ราคา sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่ามีการราคายังคง ค่อยๆยืนยันเป็นขาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามตามกรอบและตามสถิติของเขานะครับ ซึ่งราคาล่าสุดของเขาอยู่ที่ แปดจุดหกศูนย์ บาทนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้จะบอกว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป volume ก็เริ่มเข้านะครับ มี volume ที่ สามจุดห้าเก้า million RSI sideway ด้านข้างมีโอกาสที่จะขึ้นต่ออยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเก้า จุดนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ออกด้านข้าง ถึง sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero เพราะฉะนั้น โอกาสอันดีที่ AP จะค่อยๆ sideway ต่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็กำลัง สร้างกำไรในจังหวะนี้นะครับ น่าน่าสนใจที่จับตากันดูนะครับจาก แปด บาท จาก แปด บาท หกสิบ สตางค์จะไปที่ สิบ บาท สิบ สตางค์ในจังหวะสาม week ถัดต่อจากไปนี้นะครับ ถ้าราคาเซ็ตพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปแต่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับเกือบ หนึ่งพันสามร้อย สำหรับเซ็ต มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ที ที L I W W นะครับ จังหวะยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แล้วก็สัญญาณเช่นนี้บ่งบอกว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนั้นมีสูงเพราะอะไรครับ เขามีการ react หรือการ ต้านทานจาก วาฬน้อยๆนะครับหรือว่า นักลงทุน เพราะว่าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวเป็นสีแดงนะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวเป็นสีแดง แสดงว่า มีแรงต้านเยอะนะครับแล้วก็พยายามต้านไม่ให้ต่ำลงมาที่เส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปในวันนี้โอกาสที่ราคาจะพุ่งต่อก็มีสูงถ้าเซ็ตบวกต่อนะครับ วันนี้ถ้าทางเซ็ตน่าจะบวกต่อนะครับ เพราะว่าอะไรครับดูจากสถานการณ์ของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังคง มีโอกาสทรงๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้ากับสหรัฐเราก็ไม่ได้สนใจอะไร ว่าจะเป็นสงครามกับเขมรเราก็สามารถ สู้ได้สบายๆแล้วก็ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเข้ามาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า เอาอยู่คือ ใช้คำว่าเอาอยู่อีกแล้วนะครับก็ ยังคงทรงๆตัวสำหรับปัญหาต่างๆกำลังคุกรุ่นกันอยู่นะครับยังไม่ได้ประสบปัญหาประสบปัญหาอะไรมากมายนะครับ ปัญหาภัยพิบัติต่างๆก็ยังคงดำเนินการต่อไปแล้วก็การค้าการขายก็ยังคงดำเนินการต่อไปซึ่ง เขาก็ปฏิบัติตัวกันอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นตัว ที ที ดับเบิลยู วันนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ แล้วราคาเริ่มต้นที่ เก้าบาทห้าสตางค์นะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ที่สูงสุดก็คือ เก้าบาทสิบหก สตางค์นะครับ ตอนนี้ เก้าบาท ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เก้าจุดศูนย์ห้า มีโอกาสขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าจุดหนึ่งหก บาทนั่นเองนะครับก็ จากจังหวะแม้ว่ามีวอลลุ่มเข้ามาเล็กน้อยที่ หนึ่งจุดแปดสี่ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก จุด แล้วก็ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Zero และเส้น Signal นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นพอดี เพราะนั้น ตัวนี้น่าสนใจนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัว ที ที ดับเบิลยู นะครับ ก็แนะนำว่าท่านควรที่จะ ลองดูนะครับจาก สี่ ตัวนี้ท่านก็ลองดูระยะใกล้ระยะไกลนะครับตัวนี้ระยะใกล้สุดนะครับสำหรับ ที ที ดับเบิลยู นะครับเพราะว่า ภายในอาทิตย์เดียวจะไปที่ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับ ก็ถือว่ามันทำกำไรให้เล็กน้อยแต่ว่ามันทำกำไรได้อย่างชัวร์นะครับ ก็คิดว่าท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาแล้วกันนะครับนี่ก็คือ สี่ ตัวที่เรานำมาให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับถึงหลักการและเหตุผลของจังหวะราคาที่จะพุ่งและมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ ฝากท่านนักลงทุนกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเอาไว้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาโดเนทเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางลุงเล่นหุ้นนะครับลุงก็เล่นหุ้นแล้วก็นำเทคนิคต่างๆมาเผยแพร่ให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณานะครับอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงพูด แต่จงเชื่อตัวเองที่ได้พิจารณาดูแล้วว่ามันเป็นเหตุเป็นผลจริงๆแล้วก็นำไปใช้วางกลยุทธ์ให้ถูกต้องทำกำไรอย่างมากมายนะครับท่านนักทุนครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ